สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เงื่อนไขในสัญญาเกี่ยวกับฟ้าขาวของเลโอเนลเมสซี่เตรียมใช้ครั้งแรกศุกร์นี้ มีรายงานจากอาร์เจนตินาเผยว่าเงื่อนไขเกี่ยวกับอาร์เจนตินาของเลโอเนลเมสซี่กำลังจะถูกใช้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เซ็นสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมง เงื่อนไขในสัญญาเกี่ยวกับอาร์เจนตินาของเลโอเนลเมสซี่กำลังจะถูกใช้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทัพ PSG ทั้งนี้กองหน้ารายนี้เซ็นสัญญา 2 ปีในทีมปารีสช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยย้ายจากบาร์เซโลนาไปแบบไร้ค่าตัว การเจรจาระหว่างผู้เล่นและสโมสรจบลงอย่างรวดเร็วและมีรายงานจากสื่อในแดนฟ้าขาวอย่างไทยซีสปอร์ตที่เผยว่าเมสซี่กระตือรือร้นที่จะแทรกความต้องการพิเศษของเขาลงไปในสัญญาโดยต้องการให้ความสำคัญกับทีมชาติเป็นอันดับแรกหลังฟุตบอลโลกในกาตาร์กำลังจะเกิดขึ้นในอีก1ปีข้างหน้า เมสซี่เพิ่งช่วยอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โคปาอเมริกาซึ่งเป็นความสำเร็จระดับนานาชาติครั้งแรกในอาชีพของเขา ตอนนี้เขาอยากที่จะสามารถเป็นตัวแทนของประเทศแห่งอเมริกาใต้ต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องทำสงครามระหว่างสโมสรกับประเทศผลที่ตามมาก็คือเกมของอาร์เจนตินาจะต้องมีความสำคัญกว่าและจะเป็นอย่างนั้นในสุดสัปดาห์นี้ พวกเขาจะเผชิญหน้ากับโบลิเวียในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกในช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ 10 กันยายนในขณะที่ PSG จะเล่นกับเกอร์มองในลีกเอิงวันเสาร์ซึ่งแน่นอนว่าเมสซี่จะไม่สามารถลงเล่นในทั้ง2เกมได้ ดังนั้นเขาก็จะเป็นตัวแทนของประเทศของเขาทำให้การประเดิมสนามในปารีสต้องเลื่อนออกไปอีก ส่วนหนึ่งของเงื่อนไขของแข้งวัย 34 ยังอนุญาตให้สตาฟของทีมอาร์เจนตินาเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกของ PSG ได้เมื่อจำเป็น ดาวเตะ 4 คนของประเทศรวมทั้งอังเคิลดิมาเรียค้าแข้งอยู่ปาร์คเดอแพรงดังนั้นคำขอจึงสมเหตุสมผลในแง่ของโลจิสติกและเป้าหมายของเมสซี่ในตอนนี้คือการนำอาร์เจนตินาไปสู่การคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกหลังจากพลาดไปอย่างหวุดหวิดเมื่อปี 2014 ในปี 2014 พวกเขาเข้าถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายแต่ความสำเร็จครั้งสุดท้ายของประเทศเกิดขึ้นเมื่อเดียโก มาราโดน่านำพวกเขาคว้าแชมป์โลกในปี 1986 โดยเจ้าของบัลลงดอร์ 6 สมัยได้ประเดิมสนามให้กับ PSG ในเกมที่เอาชนะแรง 2-0 ซึ่งเป็นการลุกจากม้านั่งสำรองมาลงสนามในเกมที่ทำลายสถิติการชมลีกเอิงโดยมาริซิโอ โปเชติโนผู้จัดการทีม PSG ประทับใจกับการลงเป็นตัวสำรองของเมสซี่โดยอ้างว่าเขานำความนิ่งมาสู่ทีม ผมรู้สึกได้ทันทีที่เขาลงไปในสนามและสัมผัสบอลครั้งแรก เขานำความนิ่งมาสู่ทีม มันสำคัญมากที่จะต้องเริ่มต้นให้ดี แม้กระทั่งสำหรับเขา เขามีความสุขและเขาก็เข้ากับกลุ่มได้ดี มันเป็นคำถามของสามัญสำนึกที่จะทำให้เขาประเดิมสนาม การต้อนรับเป็นสิ่งที่สวยงามที่เราได้เห็น และได้ยินจากผู้สนับสนุนของเรา แต่ยังมาจากแฟนๆของแรงด้วย เมสซี่มีความสุขมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ โรนัลโดอดีตกองหน้าเบอร์หนึ่งของโลก ไม่เชื่อว่าปารีสแซงต์แชร์แมงจะการันตีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแม้ราศีจับสุดๆในฤดูกาลนี้ PSG ที่ไม่เคยคว้าแชมป์ยุโรปใบใหญ่มาก่อน เสริมทัพอย่างน่าจับตามองด้วยผู้เล่นระดับบิ๊กเนมทั้งเลโอเนลเมสซี่ เซอร์คิโอรามอส จอร์จินโยไวนันดุม อาชราฟฮาคิมีและจารุจิดอนนาลุมมา ขณะที่เนย์มาร์กับคิเลียนเอ็มบัปเป้ก็ยังอยู่กับทีม อย่างไรก็ตามโรนัลโดอาร์ไนต้นตำรับได้ให้ความเห็นถึงการลุ้นแชมป์ยุโรปของ PSG ว่า ผมว่ามันยังเร็วไปที่จะบอกใครว่าเขาจะได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก ภาพมันเริ่มชัดเจนในรอบก่อนรองชนะเลิศปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่ในฐานะตัวเต็ง แต่การลงเล่นจริงสำคัญกว่าการพูด ยังมีหลายปัจจัยที่มีผลในสนาม ผมเล่นให้กับเรอัลมาดริดเกือบ 5 ฤดูกาลในทีมกาลาติกอส แต่ผมก็ยังไม่เคยได้แชมเปี้ยนส์ลีก อดีตดาวยิงทีมชาติบราซิลวัย 44 ปีกล่าว